เอาละสิครับคุณผู้ชมครับก็เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นที่ทำให้ VNL ต้องเซอร์ไพรส์ไปในทันทีครับกับกรณี DNA นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงของเอเชียครับเพราะว่ามีการหยิบเอาสองชาตินะครับทั้งญี่ปุ่นที่ทำผลงานไร้เทียมทานเซอร์ไพรส์นะครับเป็นจ่าฝูงในสัปดาห์แรกนะครับและทีมสาวไทยที่ดูเหมือน จะหลุดออกจากวงโคจรแต่ก็กลับมาได้แบบเหลือเชื่อนะครับ เลยถูกหยิบยกขึ้นมาว่า2ทีมนี้มีความคล้ายคลึงกันหรือไม่และมีรากฐานที่เรียกได้ว่าแยกกันไม่ออกด้วยซ้ำเป็นไปได้ยังไงนะครับเป็นการโหมโรงก่อนการแข่งขัน VNL สัปดาห์ที่2จะเริ่มต้นขึ้นนะครับเราจะเห็นญี่ปุ่นดวลกับไทยนะครับในนัดเปิดสนามที่ฮ่องกงด้วยมีรายละเอียดยังไงบ้างมาติดตามกันนะครับและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ เข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมก็เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นที่น่าสนใจไปในทันทีนะครับสำหรับเรื่องราวของทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราครับแน่นอนช่วงนี้อยู่ในช่วงของการพักจากศึก VNL 2025 นะครับหลังจบสัปดาห์แรกแต่กรณีนี้น่าสนใจนะครับเพราะว่าทีมสาวไทยของเราเนี่ยเริ่มถูกพูดถึงมากยิ่งขึ้นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสัปดาห์ที่2ที่จะไปแข่งขันกันที่ฮ่องกงนะครับแล้วก็เกมประเดิมสนามเนี่ยนะครับมันจะเป็นศึกบิ๊กแมตช์ เอเชียนะครับสาวไทยปะทะสาวญี่ปุ่นกรณีนี้น่าสนใจครับเพราะว่า ถึงขั้นที่ VNL เองก็ออกมาเซอร์ไพรส์นะผมเห็นความเคลื่อนไหวของ VNL เนี่ยตีข่าวใหญ่เลยนะครับเกี่ยวกับทีมวอลเลย์บอลหญิงของญี่ปุ่น ที่สร้างผลงานสุดเหลือเชื่อนะครับจบสัปดาห์แรกในฐานะจ่าฝูงนะครับผลงาน ไร้เทียมทานนะครับเอาชนะ4นัดรวด ไม่เสียเซตเลยนะครับมีแต้มนำเป็นจ่าฝูงและก็นำ ทีมชาติอิตาลีนะครับอยู่ถึง1แต้มนี่คือสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดอย่างแน่นอนเพราะว่า ก่อนการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นเนี่ย ญี่ปุ่นก็เป็นรองแชมป์ VNL 2024 ก็จริงแต่ถ้าเปรียบเทียบเรื่องของการเสียผู้เล่นคนหลักสำคัญไปอย่างโคกะก็ retire ไปแล้วเนี่ย ก็คงจะไม่มีใครคาดคิดนะครับแต่ว่าวันนี้ญี่ปุ่นยุคใหม่นะครับภายใต้ รอยยิ้ม ที่สดใสมากๆนะครับรอยยิ้มของมายูอิชิกาวะนะครับที่ถูกแต่งตั้ง ให้เป็นกัปตันทีมคนใหม่นะครับรวมไปถึงผู้เล่นนะครับที่ยังคงเล่นด้วยระบบที่รวดเร็วและอันตรายนะครับก็ไม่แปลกใจเลยที่ณปัจจุบันเนี่ยญี่ปุ่นจะสามารถปราบทีมในสัปดาห์แรกได้เรียบเลยทีเดียวเรื่องนี้กลายเป็นประเด็นฮือฮาครับเพราะว่า ประเด็นที่ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดก็คือ DNA ของความเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลเอเชียเนี่ย มันมีเสน่ห์ที่น่าสนใจแบบแปลกๆก็คือแน่นอนนะครับนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงเอเชียเนี่ยนะครับจะไปพูดไอ้เรื่องของส่วนสูงอะไรต่างๆเนี่ยมันก็คงจะไปเปรียบเทียบกับฝั่งยุโรปหรืออเมริกาหรือฝั่งอเมริกาใต้ไม่ได้นะครับทั้งเรื่องความแข็งแกร่งด้วยแต่ฝั่งเอเชียเนี่ยนะครับมักจะมีสิ่งที่แตกต่างออกไปนะครับผมเพิ่งรู้เพิ่งทราบเหมือนกันนะครับว่าหลังจบศึก VNL 2025 สัปดาห์แรกนะครับทีมชาติไทยที่ผมเล่าไปว่าเป็น ทีมที่ได้รับความสนใจและก็มีเรตติ้งเป็นอันดับหนึ่งของการแข่งขันนะครับอ้างอิงจากยอดวิวทาง YouTube หรือแม้กระทั่งยอดสมัครสมาชิกคนดูเนี่ยไทยเราเป็น top หนึ่งเลยนะครับสร้างความสนใจเยอะแยะมากมายแต่ ไทยเป็น top หนึ่ง ญี่ปุ่นเป็น top 2นะครับพูดได้เลยคุณผู้ชมเพราะว่า ยอดวิวของทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ยนะครับก็มียอดวิวที่เยอะในแต่ละเกมเช่นกันอาจจะไม่ได้โดดเด่นเหมือนไทยที่แบบแตะหลักล้านในเกมที่ชนะนะครับแต่ญี่ปุ่นก็มียอดวิวที่สมดุลแล้วก็ได้รับความสนใจเป็นพิเศษยิ่งทำให้ VNL เนี่ยเซอร์ไพรส์มากๆนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นทำไม2ทีมทั้งไทยและญี่ปุ่นเนี่ยนะครับกลับมีฐานแฟนวอลเลย์บอลที่แข็งแกร่งขนาดนี้ซึ่งถ้าพูดตรงๆนะครับถ้าสืบเรื่องราวลึกลงไปอีกเนี่ย มันก็จะเจอรากที่น่าสนใจเพราะว่าอย่างที่เรารู้เราทราบนะครับว่า วอลเลย์บอลญี่ปุ่นเนี่ยก็ถือว่ามีอิทธิพลกับวอลเลย์บอลหญิงไทยในยุคปัจจุบันมากๆเลยทีเดียวอ้างอิงจากตัวเลขนะครับฤดูกาล 2024-2025 ใน SV League ญี่ปุ่นที่มีการปฏิรูปลีกใหม่เนี่ยนะครับก็มีตัวเลขของนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยนะครับเดินทางไปเล่นลีกอาชีพในญี่ปุ่นถึง7รายด้วยกันเลยทีเดียวนะครับก็ไล่เลี้ยงแต่เพียวอัจฉราพรคงยศกับ NEC Red Rocket นะครับนุกนิดณัฐนิชาใจแสนกับ PFU Blue Cash แนนทัดดาวนึกแจ้งกับ PFU Blue Cash นะครับเตยหัตถยา บำรุงสุขกับควินซี่คาริยาบุมบิ๋มชัชชุอร โมกศรีกับวิกตอริน่าฮิเมจิยูฟ่าดนพรสินโพกับอาราเมยามากาตะและ น้องไก่วิมรัตนพันธ์กับกุมมะกินวิง7คนนะครับแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนนะครับนักกีฬาวอลเลย์บอลของญี่ปุ่นก็มาเล่นไทยแลนด์ลีกเหมือนกัน ดูเหมือนว่านะครับนอกเหนือจากรากที่ดูมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกันแล้วนะครับ เวลาที่ทีมชาติไทยลงแข่งขันนะครับอาจจะเป็นเกมที่ทำผลงานได้ไม่ดีนะครับแล้วญี่ปุ่นเนี่ยทำผลงานได้ดีเนี่ยก็มักจะถูกหยิบยกขึ้นมาเปรียบเปรยอยู่เสมอว่าเอ๊ะทำไมญี่ปุ่นตัวก็เท่าเราแต่ทำไมเขาดูเร็วกว่าระบบเร็วกว่านะครับคือแยกกันไม่ออกนะครับระหว่างไทยกับญี่ปุ่นเนี่ยนะครับสำหรับสไตล์วอลเลย์บอลนะครับบางก็บอกว่าสไตล์นี้เป็นสไตล์ญี่ปุ่นสไตล์นี้เป็นสไตล์ไทยนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่มันชัดเจนมากๆที่ผมคิดว่าเป็นประเด็นสำคัญที่ทำให้ VNL เซอร์ไพรส์ก็คือ2ทีมนะครับจากเอเชีย ถ้าพูดถึงเรื่องความตัวเล็กนะปัจจุบันก็ตัวเล็กใกล้ไล่เลี่ยกันญี่ปุ่นส่วนสูงเฉลี่ยอาจจะเป็นรองกันด้วยซ้ำนะแต่ว่าเอาตรงๆนะครับประเด็นหนึ่งที่มักจะเป็นที่พูดถึงอยู่เสมอก็คือ2ทีมนี้มักจะสร้างเซอร์ไพรส์ผมหยิบยกไปแล้วนะครับญี่ปุ่นนี่เซอร์ไพรส์เลยสัปดาห์แรกชนะ4เกมรวดนะครับไร้เทียมทานไปเลยนะครับเป็นจ่าฝูงไปเลยแซงหน้าอิตาลีไปแบบเฮ้ยเป็นไปได้ยังไงนะครับแต่ทีมไทยของเราก็ใช่ย่อยเหมือนกันนะครับขึ้นชื่อว่าทีมสาวไทยก็มักจะสร้างสิ่งมหัศจรรย์นะครับได้อยู่เนืองๆนะครับอย่างล่าสุดเนี้ยนะครับ VNL สัปดาห์แรกที่จีนเนี่ย ใครก็รู้ใครก็ทราบนะครับว่าทีมชาติไทยเนี่ย เกือบจะสลบเหมือนกันนะ ออกตัว3เกมแรกนะครับทั้งเกมกับโปแลนด์เกมที่น่าจะได้แต้มกับเบลเยียมก็ไม่ได้นะครับแล้วมาเจอตุรกีนี่คือยับเยินยุยี่เลย แต่อยู่ดีๆนะครับจะเกือบหลับก็กลับมาได้อยู่อีกครั้งนะครับก็เลยกลายเป็น2ทีมที่ ถูกสร้างกระแสแล้วก็ถูกโหมโรงมากๆนะผมก็แอบเห็นแวบๆอยู่ว่ามีคนไทยให้ความสนใจนะการโคจรมาเจอกันระหว่างไทยกับญี่ปุ่นก็ถูกตั้งคำถามอยู่แหละว่า ไทยเนี่ยจะชนะญี่ปุ่นได้หรือไม่นะครับคือต้องอ้างอิงแบบนี้ถ้าเป็นญี่ปุ่นแบบชุดใหญ่แบบเต็มอัตราแบบที่เขาใช้ใน VNL เนี่ย ถือว่าไทยช่วงหลังชนะเขายากนะอันนี้พูดได้เลยนะครับแต่ว่าถามว่าไทยกับญี่ปุ่นเนี่ยนะครับทีมสาวไทยกับสาวญี่ปุ่นเนี่ยเคยชนะกันไหมไทยก็เคยชนะเขาในรายการชิงแชมป์เอเชียที่ไทยเป็นแชมป์เก่าเนี่ยก็เคยชนะแต่ก็มีการให้ข้อมูลว่า ทีมชุดนั้นไม่ใช่ชุดใหญ่นะครับอะไรทำนองเนี้ยแต่ถามว่าชัยชนะของเรื่องวอลเลย์บอลมันเกิดขึ้นได้ตลอดนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นเสน่ห์ละกันนะแต่ต้องบอกกันแบบนี้ครับว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องยอมรับ กันแบบตรงไปตรงมาเลย ผมว่าอิทธิพลของวอลเลย์บอลหญิงญี่ปุ่นเนี่ย มีผลกับทีมสาวไทยเราแบบเต็มๆนะครับเอาง่ายๆพอทีมสาวไทยของเราเนี่ยกลับมาชนะเป็นนัดแรกนะครับสิ่งหนึ่งที่เป็นข่าวในโลกโซเชียลเลยโอ้โห เดี๋ยวนักกีฬาดาวรุ่งคนนี้โดนญี่ปุ่นดึงไปแน่นอนนะครับอย่างกรณีน้องเฟิร์นอย่างเงี้ยโอ้โหคนก็พูดเยอะว่าเฮ้ยฝีมือระดับนี้อนาคตไม่พ้นญี่ปุ่นแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างที่บอกว่ามันเป็นเรื่องจริงนะคุณผู้ชมเพราะว่าเหมือนตลาดของญี่ปุ่นเองก็มักจะรับเอานักกีฬาสาวไทยของเราไปพัฒนาโดยตลอดนะครับโมเดลหนึ่งที่เห็นได้อย่างชัดเจนมากๆเลยก็คือในเคสของยูฟ่าโดนพรสินโพนะครับยูฟ่าเนี่ยเอาจริงก็ถูกเดบิวต์ขึ้นมาเล่น VNL ครั้งแรกเมื่อปี 2024 นี้เองนะครับแล้วก็หลังจาก VNL 2024 เนี่ยเธอก็ไปเล่น ในสโมสรลีกญี่ปุ่นนะครับกับอารันเมะยามากาตะนะครับก็ทำผลงานระดับท็อปเลยนะแล้วมันก็ต้องส่งผลต่อยอดจนยูฟ่าณปัจจุบันเนี่ยกลายเป็นที่ยอมรับสำหรับทีมสาวไทยในระดับ VNL ไปแล้วนะครับเพราะว่าทำผลงานได้คงเส้นคงวาคนหนึ่งเลยทีเดียวนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับสิ่งที่ มันน่าจับตามองต่อจากนี้ก็คือการดวลกันในสัปดาห์ที่2ที่กำลังจะเกิดขึ้น ระหว่างทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยกับทีมวอลเลย์บอลหญิงญี่ปุ่นเนี่ย ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่สำคัญเหมือนกันอีกทีมหนึ่งนะครับไม่แพ้เลยนะครับแล้วก็เป็นจ่าฝูงนะครับอีกทีมหนึ่ง ต้องการชัยชนะก็คือทีมสาวไทยของเราต้องการที่จะเก็บชัยชนะให้ได้อย่างน้อยเนี่ยนะครับในสัปดาห์ที่2เนี่ย 1-2 เกม แล้วเกมกับญี่ปุ่นเนี่ยนะครับก็ถูกจับตามองนะคนไทยทั้งประเทศเฝ้ารออยู่แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับก็ต้องบอกเล่ากันแบบนี้นะครับว่าคู่นี้นะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ญี่ปุ่นเหนือกว่าเราอยู่แล้ววันนี้ผลงานเห็นชัดท็อป 5 ของโลกแต่อย่างที่บอกนะครับด้วยความที่เป็น DNA เอเชียด้วยกัน พอเวลาสู้กันจริงๆแล้วเนี่ย น่าจะมีผลลัพธ์ที่อาจจะมีเซอร์ไพรส์เหมือนกับที่ VNL เขาเซอร์ไพรส์นะครับในความสัมพันธ์ ระหว่างทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยกับวอลเลย์บอลหญิงญี่ปุ่นที่เหมือนจะแยกกันไม่ออกด้วยซ้ำนะลองคิดภาพดูดิว่าโอ้โหไทยกับญี่ปุ่นนะครับนักกีฬาเราก็ไปเล่นบ้านเขาเยอะนะครับแล้วก็เวลาพูดถึงไทยก็ต้องมีญี่ปุ่นเวลาพูดถึงญี่ปุ่นก็ต้องมีถึงไทยมันก็แยกกันไม่ออกนะครับซึ่งก็ ยิ่งได้รู้ว่าโหพอเรตติ้ง ทั้งไทยแล้วก็ญี่ปุ่นเนี่ยก็ไม่ได้ทิ้งกันด้วยนะครับก็เลยกลายเป็นเสน่ห์ที่สำคัญนะครับและน่าจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่แฟนกีฬาวอลเลย์บอลไทยและแฟนกีฬาวอลเลย์บอลทั่วโลกจับตาและเฝ้ารอชมนะครับย้ำโปรแกรมสัปดาห์ที่2กันอีกครั้งครับสนามฮ่องกงนะครับไทยปะทะญี่ปุ่นเกมแรกเลยครับ18มิถุนายน 16 นาฬิกาจากนั้นนะครับ19มิถุนายนเจอกับทีมอันดับ1ของโลกอย่างอิตาลีเวลา 16:30 น.นะครับวันที่21มิถุนายนครับทีมชาติไทยเจอกับสาธารณรัฐเช็กเวลา 15:30 น.ก่อนที่จะปิดสัปดาห์ที่2เจอกับบัลแกเรียในวันที่22มิถุนายนเวลาเที่ยงตรงนั่นเองนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวของอัปเดตวอลเลย์บอลประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้ครับคุณผู้ชมที่ฟังมาถึงณจุดๆนี้ถ้าชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ